ขอหนึ่งทีขออีก ทีนึงไม่อยู่เอาไม่อยู่ผมต้องรอแพนด้าไว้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 ขออีกทีขออีกทีสวยงามนะจุดๆนี้ โย่หวัดไม่ดีทุกคนกันเลยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมเดิมแม่งพูดหลายครั้งแล้ว <laughs> รู้สึกจะเป็นครั้งที่108โม้ไปเรื่อยวันนี้ครับมีคอมเมนต์บอกว่า พี่มอสครับพี่มอสคะ พี่สอนเล่นตัว violet หน่อยสิคะหนูเล่นแล้วหนูตายตลอดเลย คือคนอย่างผมเนี่ยจะสอนใครได้ <laughs> แต่ว่าผมเล่น violet บ่อยมากถ้าคนที่ติดตามผมจะรู้ว่าผมเล่นบ่อยมากตัวเนี้ยคือเป็นตัวประจำตัวโปรดเลยก็ว่าได้ ดังนั้น ก็จะมาลองเล่นให้ดูแล้วกันสอนแล้วกัน จะสอนไงดีวะ <laughs> เอาไปก่อนเอ้ยแม่ ก่อนจะไปเล่นก็มาจัด item ก่อนนะครับอันนี้ผมเพิ่งจัดเมื่อกี้เลยนะ มาลองเลยแบบว่ามันจะ work ไหม ผมออกเป็นอัตรา critical ก่อนแล้วก็ตามด้วยอันนี้ มันก็บวกอัตรา critical สุดท้ายก็เป็น 50% ใช่ไหม แล้วก็เพิ่มความเสียหายคีอีก ผมว่าออกสองนี้ตอนแรกเราอาจจะเกิดนะตอนแรก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วออกรองเท้าออกดูเลือดไปปกติส่วนอันนี้ผมออกเอาไว้กันนะกันเหนียว บางทีแบบโดนล้วงทีเดียวกูตายเลยกูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ถ้าออกอันนี้ปุ๊บเวลาโดนลิงทุบอะมันจะประมาณ2ทีนะกว่าจะตาย มันก็ยังมีโอกาสหนีรอดได้บ้างนะครับ ก็เอา safe ไว้นะ เพราะว่ามันก็ร้องพอแล้วนี่ชวนบ่อยจังเลยบอกแล้วว่าไม่ต้องชวนนะครับถ้าชวนเดี๋ยวผมเล่นเองถ้าเล่นอ่ะ มันเป็นการรบกวนนะขอเวลาส่วนตัวสักบ้าง มา เฮ้ย rune สังเกตว่าเงินกูหายไปไหน <laughs> เอามาซื้อ rune หมดเวล3โคตรเปลืองเลยอันนี้ผมจัดตามใจฉัน ส่วน rune โจมตีผมจะพยายามออกไปนี้นะ เนี่ย แต่พอดีตังค์หมดก่อนมันก็เลยได้แค่4อัน โอเค ไม่ต้องพูดมากครับเล่นเลย เล่นเลยไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะดีหรือเปล่านะ ของเพิ่งออกตาแรก เอาจริงๆไม่อยากจะเรียกว่าสอนเรียกว่า จะพูดไงดีวะ <laughs> คือผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะแต่ตัวนี้เล่นบ่อยไงอาจจะพอเชี่ยวชาญบ้างมากกว่าตัวอื่นนะครับ ก็ดูกันไป ก็ขอเดี๋ยวอยากค้างก็พอนะครับ เย่ ส่วน skill ผมจะเอาออกเป็น อะไรอ่ะ flicker flicker มันคือตัว warp นั่นแหละ เพราะว่า ดูแล้วผมเคยเอา heal ไปอ่ะ คือมันก็ดีนะแต่ว่ามันยังหนีได้ไม่เร็วพอ มันก็ช่วยเพื่อนได้นะอันเนี้ย heal อ่ะแต่ว่ามันช่วยตัวเองไม่ค่อยได้ครับหนีไม่ค่อยรอดก็เลยเอานี่ไปแทน teleport โอเค ตอนนี้ทีมก็สมดุลเรียบร้อยแล้ว ก็ภาวนาให้คลิปนี้ผมไม่ได้เล่นกากแล้วกัน <laughs> จะมาสอนเขาทันทีก็นะ โอเคเดี๋ยวกด skip ข้ามไปเลยกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาโอเคฟึบ โอเคครับมาแล้วครับผมตอนนี้ จัดไป
Acquiring target.
ผมจะไปบนก่อนนะครับ ไม่รู้ทำไมผมชอบไปบนอะ สงสัยมันติดจากชีวิตจริง <laughs> พูดเล่นพูดเล่นอย่าไปคิดลึกอย่าไปคิดมาก จ้า ตอนนี้ Butterfly เดี๋ยวลืมดูเลย ฝั่งนู้น แพนด้าฟาร์ม มีตัว
I never miss a shot.
assassin ทั้งสองตัวนะ ตอนนี้เพื่อนบวกกลางๆนะครับ แต่ผมยังดีกว่านะครับ ไอตัวนี้ครับตอนแรกเนี่ยผมส่วนมากผมจะแอบไปก่อน อ่ะรอดูเชิงครับว่ามันจะมีศัตรูมาไหมถ้าอย่างเงี้ยแซงคงไม่มาแล้วมาแล้วไหม
Let me take the shot.
แล้วจังหวะที่มันใช้ skill ปึ๊บปึ๊บมันไม่ใช้ก็ยิงอย่างงี้ คือพยายามให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ creep มันอยู่เรียงกันอะเราจะยิงแบบทะลุอะยิงเขาเรียกอะไรยิงรวบเดียวที่มันทะลุโดนทุกตัวนะครับ ตัวนี้มันยิงไกลได้ครับตอดไปตอดไป ตอดไปตอดไปเรื่อยๆ ปึ๊บถอยถอย แล้วคือ ลืมเดี๋ยวรอก่อนเห็นไหมมันอยู่เรียงกันปุ๊บก็พยายามเรียงให้มันนี่มันจะโดน3ตัวเหมือนกันครับ หนีก่อน skill 2นี่เหมือนมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ เอาออกไปเลยก็ได้แม่งไม่ได้ใช้หายเลย
I always find my mark.
อ่ะค่อยต่อครับค่อยต่อไป คือพยายามยิงธรรมดาเนี่ยยิ่งยิงธรรมดาไอ้ skill แรกก็จะ cooldown เร็วขึ้น 0.5 วินาที ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี นะครับผม เดี๋ยวลองดูปุ๊บ พอยิงธรรมดาปุ๊บนะมันจะ skill รีเร็วขึ้นเห็นไหม มาแล้ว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  อ่ะแน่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  มาเด้มาเด้ อย่ามันเป็น step ในการหลอกครับผม อย่า ผมเห็นละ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  เห็นละ ฮือ ไปปล่อยให้เพื่อนเขา เพื่อนบอกรวมกลุ่มนะครับ ไหวไหมไหวไหม เพื่อนไหวไหม รู้สึกว่าเพื่อนจะไม่ไหวนะครับณจุดนี้ ดังเฮ้ยถ้าผมไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยว นี่ไง krixi มันไม่เล่นน่ะ มันเลยผิดแผนเลยครับ เดี๋ยวเอาไงดีวะเอาไงดีวะ อย่า ยังไงจะเอาเหรอจะเอาเหรอต่อไปก่อนครับ ต่อไปก่อนต่อไปก่อน ออกมาก่อน เฮ้ย รู้สึกตึงครับตึงมันมีสองมันมีสองครับมันได้เปรียบมันได้เปรียบ แล้วตอนนี้ผมไม่ได้ออก หลุดเลือดมาก่อนด้วยมันเลยทำให้ ค่อนข้างจะ อย่า ตาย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  <laughs> กูตายกูตาย <laughs> ผมกลับบ้านก่อนได้ไหม จะกลับไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้วะ อุ้ยมันโดนอีกเหรอออกนอกวงแล้วอ่ะ นี่ผมต้องกลับแล้วอ่ะ ไม่งั้นตายแน่ๆ มันจะไป
Let me take the shot.
นายไปช่วยกันป้อมให้เราหน่อยนะ ไม่ไหวอ่ะมันมาฉองมันมาฉองวะ รีคลิปไปก่อน ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นคู่หู คู่หูมาแกนกล้ามาแน่แน่แน่พยายามหลบ หลบหลีกหลบหลีก ยิงไปก่อน skill นี้มันยิงเล่นได้นะครับไม่ต้องเจอศัตรูก็ยิงไปก่อนยิงไปก่อนปึ๊บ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  ถอยถอยถอย มังกรมังกร เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนโดนเอา ป้อมแตกไหมไม่ไหวครับป้อมบกคงจะแตกแล้วนั้นดังนั้นเราควรเอากลางแลกกันแลกกันแลกกัน แลกกันแลกกัน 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 มาสองมาสองละมาสองละมาสองละ
Acquiring target.
เดี๋ยวมันเอาเพื่อนเราเอาเพื่อนเราเอาเพื่อนเราเดี๋ยวชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
It's over.
ทะลุมาก่อน เฮ้ยเฮ้ย ค่อนข้างตึงครับตอนนี้คลิปเอาป้อมไปก่อน ผมว่ามันน่าจะวิ่งไปหาป้อม ดังนั้นขอทีนึงวิ่งกลับ <laughs> ขอนิดนึงขอนิดนึง เอา เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าใจเย็น ทางนี้ เยอะมากเยอะมากเยอะมากเยอะเกิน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 เดี๋ยวนะ มันเยอะเกินไปมันเยอะเกินไป ติดติด เอาสวย อย่าพึ่งอย่าพึ่ง มานามุดมานามุด สวยครับสวยครับจุดนี้ เฮ้ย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  เออโอ้โหยกูเกือบตาย โอ้ยไม่ หลอกล่อแล้วก็หลอกล่อ อยู่ยากเปล่าอยู่ในยากหรือเปล่า ผิดตัว
I always find my mark.
เลี้ยงมา เลี้ยงมา skill ใช้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยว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  ไอเสียด โลกีเจ้าปัญหาแน่ๆผมเห็นลิงแวบๆเอ้ยไม่ลิงเห็นแพนด้าแวบๆครับ ยิงผิดแต่มันไม่ล็อกให้เราอ่ะ จะแตกครับป้อมจะแตกแล้ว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  เดี๋ยว
Acquiring target.
ขอบคุณมาก เอาสวย เดี๋ยวไปไหนวะ เข้าข้างตึงเข้าข้างตึงครับเข้าข้างตึงครับ เดี๋ยวหาจังหวะหาจังหวะก่อน สวย ยังไม่แรงพอยังไม่แรงพอครับ ตอดเขาเรียกว่าตอดโลกิโลกิกูว่าแล้ว หลบ สักครู่สักครู่เดี๋ยวขอป้อมก่อน แตกซะสวยงาม ถอยก่อน ค่อยๆตอดค่อยๆตอดค่อยๆตอด ค่อยๆตอด เดี๋ยว ลุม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  <laughs> นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ ขอตอดก่อน เดี๋ยวผมต้องไปช่วยเพื่อนก่อนครับ
It's all skill.
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม ไปไหนวะ โอ้ยไม่ตายไม่ตายกูจะตายกูตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย help me help me เฮ้ย โอ้ย
Unexpected.
ปัดโถเว้ย <laughs> สภาพนี้กูไม่น่าสอนใครได้เลย วันนี้ผมจะไม่ฮาผมจะจริงจังเพราะวันนี้ผมจะมาเป็นเทรนเนอร์สอนทุกคน สภาพกูไม่น่าสอนใครได้ <laughs> Butterfly เธอยังไม่ตาย ตอนนี้ทีมเรากำลังดันแบบหนักหน่วงเลย ในจุดนี้โอ้โหบวกกันมัน สุดยอดสุดยอด สะใจ เอาใจพี่ไปเลยน้อง เฮ้ยเดี๋ยวถอยมาถอยมา มันจะเพื่อนผมมันจะเพื่อนผมมันจะเพื่อนผม
I never miss a shot.
จะเพื่อนกูเห รอ เอาเพื่อนกูเหรอ เอาเพื่อนกูเหรอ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  โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวถอยถอยถอยมอสถอยโอ้ยมันติดแหละ โลกิ <laughs> โลกิเจ้าปัญหา โอ้โหมันแพ้ทางกันนะครับ ถ้าโดนจับได้นี่คือตายกูตาย เราแพ้ทางกันใช่ไหม
Let me take the shot.
นี่ ไปไหน ไปไหน แน่ๆ กูรู้เดี๋ยวมึงจะใช้ skill เฮี้ยนใส่กูอีก ดังนั้นกูอยู่กับเพื่อนดีกว่า กูอยู่กับเพื่อน กูจะอยู่กับเพื่อนกูอยู่กับเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อนโดนเอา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  ขออีกทีขออีกทีมึงไปยิงคลิปทำไม คือผมตั้ง auto lock นะให้มันเลือกเป้าหมายเอง มันก็เลยอาจจะรัวไปบ้างกูไม่น่าวิ่งไปสวยเฮ้ยกูขอคืนเมื่อกี้มึงหลอกกูหลายทีละ ขอคืนขอคืนขอคืนณจุดนี้ขอคืนขอคืนขออีกทีขออีกที ขออีกทีรองเท้ามาแล้วรองเท้ามาแล้วสวยงามสวยงามครับดันจังหวะนี้ต้อง เอาป้อมเอาป้อม มาแล้วมาแล้วมาแล้วไหนวะไหนวะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยสวย เดี๋ยวนะ ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยแต่ครับแต่แล้วครับแต่ครับแต่ครับแต่แต่ เฮ้ยมันหนีทันวะหนีทันวะ งั้นผมขอกลับไปเอามาน้าก่อนนะ
I always find my mark.
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว ไปเดี๋ยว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 จริงๆคลิปมึงจะเอาป้อมกูเหรอ อย่าพึ่ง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  อย่าพึ่ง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  อย่าอย่าอย่า อย่า ชิบหายชิบหายละ เดี๋ยวผมขอเอาคลิปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย ยิงไหมครับยิงไปก่อนตอนนี้ เพราะว่ามานาเรามี
Acquiring target.
บัฟอยู่เราไม่ต้องกลัวยิงไปเถอะ ไป ตอนนี้เพื่อเอามังกรกันขอโทษเพื่อนใจเย็น เพื่อนใจเย็น เพื่อนไหวเพื่อนไหวเพื่อนไหว
It's all skill.
เขาดันไปเขาดันไป โลกิโลกิ โลเก้โลเก้ตาย ตายสวย ดูดลูกมาแล้ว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 กูไปแล้วกูไปก่อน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  <laughs> นี่บ่ทัน <laughs> นี่บ่ทันวะ เนี่ยส้นตีนมากครับ <laughs> สงสัยจะปิงขึ้นนะครับผมในจุดนี้ ขณะที่เพื่อนกำลังไล่ล่ากูก็ดันคลิปไป อ้อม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 นี่ นี่เนี่ยเอาดิ เอาดิเดี๋ยว กูจะเอาแพนด้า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 กูโลภกูโลภหมดเลยกูโลภกูโลภมากตอนนี้ กูโลภกูมาแค้นกูเครียดแค้นกูเครียดแค้นช้างช้างช้างก็ช้างช้างก็ช้างเถอะช้างก็ช้างเถอะโอ้ช้างอีเลียเป็นปูนปูน สวยงามนะอยู่ที่นี่ครับผม โลกิกูหมั่นไส้มากลิงลิงลิงเดี๋ยวพึ่ง เดี๋ยว เฮ้ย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  ถอยก่อนดีกว่า
I never miss a shot.
ผมถอยก่อนดีกว่า ไปเอานี่ครับมังกรครับ เอามังกรกันดีกว่าครับ เอามังกรก่อนเอามังกรก่อนเลย มาแล้ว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 มันคิดจะชูมือเปิบชูมือเปิบกูว่าแล้วไงกูว่าแล้วไงกูคิดไว้เชียวไอ้ห่า พี่ป้อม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  เพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อน ป้อมเรากำลังจะแตก คิซี่ไป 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 ไมเฟนถอยก่อนไมเฟน ถอยถอยถอยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
It's all skill.
เดี๋ยวหาจังหวะก่อน ต่อยไปก่อนต่อยไปก่อน เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวผมวิ่งกิ้งกันไปไหนวะเดี๋ยวแพนด้า แพนด้าเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวกูว่าแล้วเชียว ผมเสียมันโดนล้วงมาเอาตายตาสวยงามตามท้องเรื่องสวยงามตามท้องเรื่อง ขออีกทีขออีกทีขออีกที เก่งทีเอาดิเอาดิถอยก่อนมอสถอยก่อนมอสถอยมอสถอยมอสถอยแปด เอาดิเอาดิ ไม่กลัวเราไม่กลัวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย บอกเลยว่าถ้าจะเอาต้องเอาให้ได้เอาให้ได้ ขอสักทีนึงถอยก่อน รอ เอา
Let me take the shot.
บัฟครับรอมันเกิด ดังนั้นผมจะไปดันตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ขณะที่รอขณะที่รอครับขณะที่รอ ออกเกาะแล้วมันกันเซฟตัวเองตายได้ค่อนข้างในระดับหนึ่งนะครับ
I never miss a shot.
บัฟมันจะเกิดยังวะ เพราะกันบัฟไม่ให้มันฝ่ายตรงข้ามเอาด้วยครับ มานี่มานี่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 รีบรีบรีบมามา กูไปละกูไปละ <laughs> กูไปละกูไปละ บัฟกูมาแล้วกูใช้ได้เรื่อยๆ เอาดิ เอาดิ กิ้งหลบกิ้งหลบ เอาดิ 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 ไม่กลัวเราไม่กลัวเราไม่กลัวเรามีพวกเรามีไมเฟนคอยช่วย นินจาแป๊บๆนินจาแป๊บๆเดี๋ยวตรงนี้ก็ได้ ยิงป้อมไปเลย โลกิโลกิเห็นแวบๆแวบๆนั่นไงแพนด้าแพนด้าเห็นอยู่เห็นอยู่แพนด้าไปไหนแพนด้า เดี๋ยวโลกิโลกิโลกิ เดี๋ยวหาจังหวะหาจังหวะใส่ไม่ได้หาจังหวะใส่ไม่ได้เลย แพนด้าแพนด้าแพนด้า แพนด้าโดดโดดไปไหนไม่ตายครับไม่ตายครับไม่อยู่นี้ ขออีกทีขออีกทีไม่ตายกันวะ ข้างโหดข้างโหดข้างถึกอยู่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 หลบก่อน หลบก่อน ต่อช้าไปก่อนต่อช้าไปก่อนครับ แพนด้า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 เอากูแล้วแพนด้าเอากูแล้วแพนด้าเอากูแล้ว อันนี้เอามานี่ <laughs> เอามังกรเอามังกรเอามังกรก่อน เอามังกรเอามังกร เอามังกรเอามังกร
I always find my mark.
เสร็จ โอเคครับณจุดนี้ บวกต่อบวกต่อเดี๋ยวผมขอเอา buff ก่อนนะ นั่นไหน buff แดงก็นั้นละมามามา มามามา มามามา ไปเป็นรอข้าก่อน มาแล้วเว้ย เอาดิ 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 หลบเดี๋ยวตัวหลังตัวหลังลุมมันก่อนตัวนี้มันไวมันข้างไว ข้างไวดังนั้นมันจะมาทางนี้แน่ๆผมเดา ไม่ใช่มาผิดทางเอาช้างก่อนได้ทีนึงทีนึงแล้วหลบหลบหลบ ไปไหนแล้ววะ ได้เลยเอาของได้ใช่ไหมเอาของเลยได้จัดไปเลยน้อง ลุม เสร็จ เสร็จสวยงามตามท้องเลือกเสร็จ
Yeah, no sweat.
ไป ไปไปลุย โจมตี เดี๋ยวมาแกนกล้ากูไปละใจพวกเรามันได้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  เดี๋ยวผมขอกลับเอาบัฟมาได้ไหม ไม่เอาละไม่เอาแม่งแล้ว เพื่อนโดดแล้วลุยลุมป๋อม ลุมป๋อมลุมป๋อม เอาดิ เอาดิ โอ้ยเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนมอสถอยก่อนมอสถอยก่อน ถอยก่อนมอสมอสใจเย็นมอสใจเย็น กูบอกเองว่าใจเย็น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  โลกิโลกิอย่าเพิ่งติดติดติด ติดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสวย ถอยก่อนถอยก่อนณจุดนี้ถอยก่อน ถอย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  ขอสักทีขอเถอะขอเถอะ ขอเถอะขอเถอะขอเถอะ นี่เดียวอีกทีได้ไหมขออีกทีได้ไหมสวยครับเพื่อได้ไป เดี๋ยว ผมขอถอยก่อน มานาจะหมดมานาจะหมด สักครู่สักครู่ ข้างตึงมือครับตึงมือครับตึงมือครับ โอเคเอาของครบแล้วไป ลุย ผมไม่ถึกพอผมไม่ถึกพอ สวย สวยมอสถอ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 ย ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย <laughs> มันมาช่วยไม่ทันนะ <laughs> เฮ้ยมันวะ มันวะ มันวะ ค่อนข้างดูเดือดครับดูเดือดเลือดพล่าน เดี๋ยวป้อมกูป้อมนี้กูแตกแล้ว มานี่มานี่มานี่มึงเสร็จมึงเสร็จบอกเลยว่ามึงเสร็จมึงเสร็จเฮ้ย เฮ้ย ผมว่าผมจะค่อยดันป้อมขวาไปก่อนนะ ป้อมล่างป้อมล่างหรือป้อมล่างใช่ไหม โลกิโลกิ โลกิ
I always find my mark.
โลกิโลกิ ผมว่ามันอยู่แถวหญ้าอยู่แถวหญ้า
It's over.
มีไหม ผมจะลากโลกิแถวนี้ก่อนเพราะโลกิมันตัวป่วนเพื่อนเรามันตัวป่วนเพื่อนเรามาหลอดเรามาแล้วมาหลอดเรามาแล้ว ขอทีนึงก่อน ช่วยเพื่อน แพนด้า
It's all skill.
แพนด้า แพนด้า อุ้ยเดี๋ยวหาจังหวะหาจังหวะก่อน หาจังหวะหาจังหวะหาจังหวะ ยกจ้วงแทงยกจ้วงแทง เอาป้อมนี้กันเอาป้อมนี้ก่อน เอาป้อมนี้ก่อนสวย สวยสวยงามตามท้องเรื่องสวยงามตามโดนลมหนึ่งที่ล่อแพนด้าเอาดิวัดแม่งเลยวัดแม่งวัดไม่ได้แม่งเอ้ย
Unexpected.
มันแรงกว่าครับมันแรงกว่ามันแรงกว่า เมื่อกี้บวกมากไปหน่อยวะ แล้ว skill แบบกูไม่ใช้หนีวะเมื่อกี้ <laughs> กูลืมดู <laughs> แพนด้าแพนด้าตบแรงมากครับนะจุดๆนี้ จะบอกเกมพลิกไหมเราต้องถอยก่อนเราบอกสองจานให้เพื่อนถอยก่อน เราใจเย็นเราต้องใจเย็นๆ เกมยังไม่จบจะพึ่งนับศพทหาร อันนี้ไม่ใช่เกมยังไม่จบจะพึ่งนับศพฮีโร่ กูตายไป5แล้วเนี่ย จังหวะนี้เราต้องเข้าตีเมืองจันทร์ครับผม ขอหนึ่งทีขออีก ทีนึงไม่อยู่เอาไม่อยู่ผมต้องรอแพนด้าไว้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 ขออีกทีขออีกทีสวยงามนะจุดนี้ นะจุดนี้ถอยมาก่อนขอถอยมาก่อนขอถอยก่อนมอถอยก่อนมอถอยก่อน โลกิโลกิ ยังเอาเรื่องคอนี้ก่อนนี้ก่อนอีกทีนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอหลบหลบหลบไปหาลูกกระสุนทำไม ตอนนี้จังหวะนี้ครับแพนด้ากำลังตาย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 เดี๋ยวขอหลบหลบก่อนหลบมอหลบ โลกิไม่เจ้าปัญหาจริงสำหรับผมเนี่ย หลบหนึ่งที ตอนนี้แพนด้าไม่เกิดครับแพนด้าไม่เกิดแพนด้าไม่เกิดแพนด้าไม่เกิด กดดันครับกดดันกดดันมาก เขาเอาเรื่องเขาเอา
I always find my mark.
เรื่อง เขาเอาเรื่องเขาเอาเรื่อง ตอนนี้แพนด้าอยู่นู่นเราต้องรีบเอากูต้องรีบเอาของกูรีบเอาของ เอาของรีบรีบตอนนี้มันอยู่รวมกลุ่มตรงนี้ดังนั้นผมว่าผมทันเราต้อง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 ทัน ทันมันเป็นของเรามันต้องเป็นของเรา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 สวยสุดยอดประคัก
Never miss a shot. Yeah, no sweat.
จังหวะนี้แหละ โจมตี <laughs> โจมตี โจมตี <laughs> เดี๋ยวกูอยู่หลังก่อนเดี๋ยวกูตาย เดี๋ยวแทงกูอะ
Take the shot.
ลุยลุย กูต้องรอแพนด้าก่อนกูต้องรอแพนด้าก่อน โลกิโลกิขออีกทีขออีกทีได้ไหมขออีกทีได้ไหม อย่า เขาข่าวเรื่องเดี๋ยวเพื่อนไปทำอะไรตรงนู้นเพื่อนไปทำตรงนู้นเดี๋ยวใจมากเกินไปละใจเธอได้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  ใจเธอได้เกินไป ใจเธอได้เกินไปเดี๋ยวถอยมาก่อนถอยมาก่อนจุดนี้
It's over.
ขอป้อม ขอบ้านเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย ใจเย็นเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น เดี๋ยวออกมาก่อน โลกิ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 ถอยก่อนถอยก่อน เขาเอาเรื่องเขาเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องฮะเอาเรื่องฮะเอาเรื่องฮะ เอาเรื่องฮะเอาเรื่องฮะเอาเรื่องฮะสวยขอบคุณขอบคุณขออีกทีมอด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 เอาอยู่มอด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 เอาอยู่ เอาไม่อยู่นะครับจุดนี้ ดังนั้นเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวติด สวย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเด้อ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ไปอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อน ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว โหเหนื่อยเหนื่อยโทษดูเดือด เพื่อนเพื่อนระวังเพื่อนระวัง ตอนนี้ผมต้องรอเพื่อนก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่ไหวครับ เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงเคลียร์คลิปก่อน <laughs> เพื่อนมึงเคลียร์คลิปก่อน แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
I always find my mark.
แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยตื่นเต้น ดูเดือดครับดูเดือดครับดูเดือดครับ เพื่อนเรามันเดี๋ยวตอนนี้บ้านเราแตกครับ เอามานาไปกันเลย ผมเอาคีย์ฝั่งนี้ก่อน เพราะว่ามันอาจจะโต้กลับ
I never miss a shot.
ได้อย่างรวดเร็วครับผมเคย <laughs> กูเจอบ่อยเลยกูตีเพลินแม่งคีปรอบบ้านกูแตก ดังนั้นผมขอเคลียร์คีปฝั่งนี้ก่อน เพื่อนเอาเหลือเพื่อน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 แป๊บนึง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  แป๊บนึงแป๊บนึงขอเคลียร์ฝั่งนี้ก่อนเพราะฝั่งนี้เราไม่มีป้อมแล้วครับ
Let me take the shot.
โอเค โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเพื่อน ถอยก่อนถอยก่อนโอเค พอมานี่นะโอเคละ เราต้องไปลอยหลังเพื่อนเราต้องไปลอยหลังเราต้องไปลอยหลัง เราต้องลอยหลังเราต้องลอยหลัง
It's all skill.
ไปยิงนู่นทำไมวะ ผมเซ็งระบบกับ สวยหลุยหลุยหลุม สวยคอยทีคอยทีไม่งว่าไปเหลือเกิน ไม่น่าใช้แฟลชเอาดิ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  ขอละนี่แหละจังหวะนี้แหละลุยสุดยอดบักคัก สุดยอดแตก โอ้โหข้างตึงมือครับตานี้ ข้างตึงมือเลย บอกเลยคลิปนี้ไม่หา <laughs> จริงจังจริงจัง จอมานบลูนะครับผมจอมานบลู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 โอ้ย ข้างเหนื่อยข้างเหนื่อย ข้างเหนื่อยเลย เฮ้ย จะเรียกว่าคลิปนี้มาสอนก็ไม่น่าใช่ <laughs> ก็ตามนี้แหละนะ มันก็พอได้นะผมว่าก็พอได้ออกเซตนี้ผมก็โอเคเหมือนกัน แต่สำหรับใครจะออกดูเลือดก่อนหรืออะไรก่อนก็แล้วแต่ท่านเลย นะครับผม เอาละครับก็วันนี้ก็มันมากครับแมตช์นี้มันมากตึงมาก ดูเดือดดูเดือดครับสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ